สวัสดีค่ะ พบกับ 5 Minute Good Day บทความ 5 นาทีดีๆ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดียิ่งขึ้นค่ะ วันนี้เรามี4ท่านอนผิดๆที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้มาฝากกันค่ะ การนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีและง่ายที่สุดนะคะ การนอนในท่าทางที่ถูกต้องและเหมาะสมก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะจะทำให้เรามีสุขภาพร่างกายโดยรวมที่ดี ไม่มีการบาดเจ็บของระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ หรือระบบประสาทในส่วนต่างๆของร่างกายก่อนวัยอันควร ในทางกลับกันนะคะ บางคนอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมยิ่งนอนยิ่งเมื่อย นั่นอาจเป็นเพราะเรานอนผิดท่า หรือนอนในท่าที่ไม่ถูกต้องค่ะ รวมถึงเครื่องนอนอาจไม่เหมาะสมคือนิ่มหรือแข็งเกินไปก็เป็นได้ค่ะ 4ท่านอนผิดๆที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะคะ ท่าที่1คือการนอนขดตัวคุดคู้ค่ะ ก็คือการนอนที่มีการก้มศีรษะโก่งหลัง พับสะโพก งอเข่า เป็นท่านอนที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง เนื่องจากก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายค่ะ การนอนท่านี้ติดต่อกันเป็นเวลานานๆ อาจก่อให้เกิดความเสี่ยงดังนี้ค่ะ ปวดเข่า เอ็นบริเวณเข่าและสะโพกเกิดการอักเสบ เนื่องจากมีการพับงอของข้อสะโพกและข้อเข่าเป็นเวลานานค่ะ กล้ามเนื้อหลังส่วนล่างอักเสบและปวด เนื่องจากมีการโก่งงอของหลัง ทำให้กล้ามเนื้อหลังถูกยืดเหยียดออกจนตึงค่ะ กระดูกสันหลังมีการบิดโก่งงอผิดรูป ปวดคอจากกล้ามเนื้ออักเสบ เนื่องจากการนอนนั้นมีการก้มคอค้างไว้ทำให้กล้ามเนื้อคอตึง และยังเพิ่มแรงดันต่อหมอนรองกระดูกสันหลังช่วงคออีกด้วยค่ะ และหากผู้ป่วยที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกทับประสาทอยู่แล้ว การนอนในท่าที่ผิดสุขลักษณะอย่างเช่นท่านอนขดตัวคุดคู้นี้ ก็อาจกระตุ้นให้เกิดอาการปวดมากขึ้นได้ค่ะ ท่าที่2นะคะคือท่านอนคว่ำค่ะ การนอนคว่ำถือว่าเป็นท่านอนที่ไม่เหมาะสมนะคะ เนื่องจากการนอนคว่ำจะทำให้ผู้นอนหายใจไม่สะดวก กระดูกสันหลังแอ่นมากกว่าปกติ และขณะที่นอนก็ต้องมีการบิดคอไปทางซ้ายหรือทางขวา รวมถึงการแอ่นไปข้างหลังอีกด้วย ก่อให้เกิดการอักเสบของกล้ามเนื้อคอ เกิดอาการปวดคอและหลังได้ค่ะ ดังนั้นท่านอนคว่ำจึงเป็นท่านอนที่ไม่ควรทำเท่าไหร่นักนะคะ แต่หากจำเป็นต้องนอนท่านี้ก็ให้ทำได้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆค่ะ โดยให้หาหมอนมารองช่วงหน้าอกหรือช่วงท้อง ก็จะทำให้นอนได้สบายยิ่งขึ้นค่ะ ท่าที่3ค่ะคือการนอนแบบกึ่งนั่งกึ่งนอนนะคะ ท่านอนแบบกึ่งนั่งกึ่งนอนโดยที่มีหมอนรองไว้ที่หลังเอาไว้ แล้วนอนเอนหลังและไถลตัวไปบนเตียงหรือโซฟา พร้อมกับเล่นโทรศัพท์มือถือ อ่านหนังสือ หรือดูโทรทัศน์ไปเรื่อยๆนั้นทำให้ผู้นอนท่านี้ต้องงอหรือก้มคอเป็นเวลานานค่ะ ซึ่งหากทำเป็นประจำแล้ว จะทำให้หมอนรองกระดูกสันหลังส่วนคอและหลังทำงานมากกว่าปกติ ส่งผลให้เกิดอาการอักเสบและปวดกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ขึ้นมาได้ค่ะ รวมถึงสามารถทำให้เกิดอาการปวดหลังส่วนล่าง จากการที่มีการแอ่นหลังขณะนั่งได้อีกด้วยค่ะ และท่าที่ 4 คือการนอนทับต้นแขนตัวเองค่ะ การทับต้นแขนของตัวเองซึ่งเป็นบริเวณที่มีเส้นประสาทอยู่เป็นเวลานาน ที่เกิดจากการทับของศีรษะหรือการพาดแขนบนพื้นผิวต่างๆ เช่น พนักเก้าอี้ พอเส้นประสาทถูกกดทับไปนานๆแล้วก็จะเกิดอาการทางระบบประสาทตามมาค่ะ ที่พบบ่อยที่สุดก็คืออาการข้อมือตก ทำให้กระดกข้อมือไม่ขึ้น เนื่องจากเกิดการถูกกดทับของเส้นประสาทค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วอาการมักไม่ร้ายแรงและสามารถหายเองได้ ซึ่งระยะเวลาก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ส่วนมากแล้วจะใช้เวลาประมาณ 3-4 สัปดาห์ค่ะ โดยในระหว่างที่รอเส้นประสาทหายดีนี้ แพทย์ก็จะให้มีการออกกำลังกายกล้ามเนื้อบริเวณมือ ข้อมือ และแขนท่อนล่าง เพื่อป้องกันกล้ามเนื้อฝ่อลีบ และเกิดข้อติดที่อาจเกิดขึ้นได้ค่ะ ซึ่งอาการนี้นะคะ ส่วนใหญ่มักเกิดจากผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์หนัก จนเมาพับและนอนหลับลึกฟุบไปกับโต๊ะ โดยที่วางศีรษะทับต้นแขนไว้ หรืออาจเกิดจากการที่คู่รักนอนหนุนแขนของอีกฝ่ายตลอดทั้งคืน พอตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าข้อมือตกยกไม่ขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อแนะนำเพื่อทำให้มีคุณภาพการนอนหลับที่ดีนะคะ ควรเป็นท่านอนหงายนะคะ หรือนอนตะแคง หมอนที่ใช้หนุนก็ไม่ควรเตี้ยจนเกินไป หรือสูงจนเกินไปนะคะ ใช้เครื่องนอนที่เหมาะสมนะคะ นอนแล้วสบายที่สุด หมอนสูงกำลังดี ฟูกนิ่มพอดีค่ะ มีหมอนข้างไว้กอดเมื่อต้องการนอนตะแคง และมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมก็คือห้องนอนควรมืดสนิทไม่มีแสงและเสียงรบกวนขณะนอนหลับนะคะ หรืออาจหาอุปกรณ์ตัวช่วยเช่นที่ปิดตาหรือที่อุดหู เพื่อให้เรานอนหลับได้สนิท ให้การนอนหลับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และให้ร่างกายได้รับการพักผ่อนจริงๆค่ะ และนี่ก็คือบทความ 4 ท่านอนผิดๆที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะคะ ใครที่มีท่าการนอนที่ผิดปกติดังที่กล่าวมาก็ควรปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมเพื่อการพักผ่อนที่ดีที่สุดของเรานะคะ ขอบคุณบทความดีๆจากโรงพยาบาลสมิติเวชนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ